พี่น้องวันนี้มาเลาะโคก โคก เป็นโคกลงทง บรรยากาศช่วงหน้า หน้าแล้งเนาะ หน้าแล้ง ทะลุไอ้ทะลุ มาพยากรรมมัน
ทะลุแล้ว
ทะลุติ
สอดเลยแล้ว
สอดเลย
เออ
อ๋อ
เพราะว่าเปลี่ยนเส้นทางยังว่า
เออเปลี่ยนเส้นทาง
เออ
ไปได้ทั่วตัวนี้เนาะ
เออไปทั่ว
มาแต่เส้นฝุ่น
มาแล้วเส้นก็คุณก็ไปไปเชื่อมเครื่องพูนน่ะ
เออ มันมันใกล้สิฮอดแล้วติแถวนี้นะ
เอาทางนี้มันใส่ก็ทางนั้น
อืม ก็สิมีทรายบ่อนหันบ่อนเดียวเองเนาะ
กับทั้งโขกเดี๋ยวซ้ายอ่ะ
กับเครื่องโคก คันมันหยาขึ้นสิหมดก็ดีเด้เนาะ รถใหญ่บ่แล่น เพราะบ่ได้ลุยทราย ตัดไม้ไว้
เฮ้ย
บ่อนใดที่เพิ่นว่าบ่อนหญ้าหญ้าปีกแมงดา
นี่ละให้ดี
ไร่นี้บ่ นี่นี่ป่ายังเป็นป่าอยู่นี่ ไปเป็นไร่ มีเจ้าของอยู่เด้นี่เนาะ
นี่นี่เลย
นอกจากขึ้นไปว่าว่าทรายนี่นะ ได้บ่ มันบ่ผุ ไปให้มัน มีมัน วันนี้เขาป่าจ้าพี่น้องมึง <laughs> มุกป่าหญ้าค่ะ
เป็นไพ่เนี่ย
เออเป็นเพชรไผ่หญ้าค่ะ ปลูกป่าฝ่าดง หญ้าค่าหลายแท้ อ๋อนี่เสียเอานี่
ทำเดียวอันนี้
เอาคือบ่เอาเสียมมาโชว์ที่ใส่เลย
เอาเอาเอาเที่ยว
อ๋อเกี่ยวเอาสิ
เที่ยวตัวเอา
ไปลงมันบ่
จากมาทุกคน
เอาเอาหญ้าตะก้นก็ได้ เอาหญ้าไปต้นฟืนได้ซำใดเฮาตัดไว้หั่นก็ได้เฮ็ดจังสิค่อย เออเจ้าของสิเฮ็ดอยู่ผู้เดียวซั่นบ่ฮู้จังได
มันไม่ได้เนาะ
เอาหญ้าตะก้นก็ได้จ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาไล่มัน เก็บหญ้าปีกแมงดาจ้ะพี่น้อง เก็บหญ้าปีกแมงดาไปให้งัวงัวมากินว่าซั่นเพิ่นว่า ลองดู หญ้าปีกแมงดาดอกสวยๆพี่น้อง เพิ่นว่างัวมากินว่าซั่น เลยพากันมาเก็บหญ้าไปให้งัว โคกจ้ะมื้อนี้ขึ้นโคก วันนี้ขึ้นโคกหาเก็บหญ้า พี่น้องหญ้าปีกแมงดาก็สิเป็นแบบนี้จ้ะดอกขาวๆมีกลิ่นหอม กิน กินเขียวๆ หอมเขียวหอมเขียว ดอกงามๆ เก็บไปให้งัว เลี้ยงวัวจ้ะพี่น้อง เก็บใส่กระสอบไป วัวไม่มีหญ้ากิน กินแต่ฟางจ้ะ วัวกินแต่มาม่า วันนี้เลยมาเก็บ หญ้าดอกแมงดาไปให้วัวพี่น้อง หน้าตาเป็นสีดอกแมงดาอยู่ในไหลมันจ้ะ เก็บกองไว้ กอง เก็บกองไว้แล้วก็จะเอาใส่กระสอบกลับบ้านไปให้งัวจ้ะพี่น้อง ขุดเอาก็ได้เลยจ้ะ ป้าเทศชิปป้าก็เลย ถอน ไทย มือเดียว บรรยากาศอยู่โคกอยู่ป่าจ้ะพี่น้อง หาถอนหญ้า ถอนหญ้าไปให้วัว พี่น้อง ชีวิตบ้านๆทำไร่ไถนาปลูกมันเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดจ้ะพี่น้องชีวิตบ้านๆกลับมาอยู่บ้านก็สิประมาณนี้จ้า เดี๋ยวก็จะไปเอาฟืน เดี๋ยวก็ไปเอาหญ้า ให้วัว <laughs> ฟืนเอาไปดังจ้ะพี่น้องขึ้นโคกนี่ ขึ้นโคกฟืนไม้แห้งจ้ะ ไปหาฟืนไม้แห้ง ให้ไปดังไฟ ยามมื้อเช้ามื้อแลงจ้ะ ชีวิตบ้านๆ ชีวิตบ้านๆตามภาษา วันนี้เข้าป่า ขึ้นโคกจ้ะพี่น้อง มาหาหญ้าไปให้งัวสั่น วัวกินแต่ฟางมันก็เบื่อเนาะ ก็เลยหาหญ้าเขียวๆไปเพิ่นกิน วัวกินแต่มาม่า อันนี้เลยมาเอา ก๋วยเตี๋ยวไปให้วัว <laughs> หญ้าแมงดาเนี่ยแหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าวัวกินดีว่าสั่นก็เลยพากันมาเอา วัวกินดี วัวไม่มีหญ้ากิน ถอนเอาเลยจ้ะ เอาเจียวมาอยู่แต่ว่า ถอนเอาทั้งหาก อุ้ยมด ตรงไหนมีมดก็ไม่เอา จ้ะพี่น้อง แต่กองหนึ่งละ <laughs> นี่กองหนึ่งนู่นกองหนึ่ง ซาเล้งจะเข้าป่า เข้าป่า